กี้ตี๋น้อยลด 50% สำหรับ 200 คนแรก
สภาพใครจะไปคิดว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้
จุดที่ต้องตื่นตั้งแต่ 6 โมงเพื่อมารอกินตี๋น้อย เปิด 10 โมงค่ะทุกคนบรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ
สภาพ
คนเยอะมากมาจับคิวรอตั้งแต่
น้อง
6 โมงแต่เรามา 8 โมง ขนาดเวลา 8 โมงก็คนเยอะมากแล้วคิวที่ได้ตอนนี้ก็คือ
แล้วนะ
56 ค่ะ จาก 200 คนนี้มีโปรโมชั่นใหม่ที่เปิดร้านตี๋น้อยใหม่ลด
เพราะวัน
50% สำหรับ 200 คนแรกคิดนะว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ได้
ก็ไม่
จุดที่ต้องมานั่งรอคิวอะแต่มันก็คุ้มไงทุกคนทั้งตื่นเต้นทั้งแบบว่าเอ้ยลุ้นว่ามันจะทัน
มัน
200ไหมสรุปก็คือได้ลำดับต้นๆเลยค่ะ
สรุป
เอาจริงๆ
ค่ะ
ถามว่าเคยไปกินตี๋น้อยไหมเคยไปกินหลายที่แล้วด้วย แต่ตอนเนี้ยมาอยู่ที่สุรินทร์แล้วจ้า
ก็ด้วยความเป็นวันแรกเนาะทุกคน ทุกอย่างคือใหม่เอี่ยมอ่องยังไม่เคยใช้งานเลยโซฟาหรูหราห้องหรูหราอาหารแบบเกรดพรีเมียมเนื้อนุ่มนิ่มมากจุยซี่แบบละลายในปากน้ำซุปเขาก็มีหลายรสชาติให้เลือกนะคะ
โซ เนื้อ เลยอะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำดำน้ำต้มยำ
และทีเด็ดสูตรใหม่ก็คือมีน้ำแจ่วฮ้อนด้วยคนดูเนื้อดิเนื้อแบบจุยซี่มาก
ทุก
พร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเข้มข้นแบบดู
มาก
เขาให้ค่ะทุกคนมันแบบว่าเนื้อมันละลายในปาก เพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาสไลด์บางๆค่ะ แล้วมันจุยซี่มัน อร่อยมากใครที่ยังไม่เคยลองนะคะ
และ
แนะนำเลยค่ะ ตี๋น้อยมาถึงสุรินทร์แล้วต้องไปลองต้องไปตำแม่อร่อยมาก